หนูทดลอง Little Explorers
หลังจากที่ชาบูได้เรียนรู้ว่าอาชีพตัวตลกมีการทำงานที่หลากหลาย ทั้งสนุกและก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้ถึงเวลาที่ชาบูจะต้องลงมือซ้อมแล้วก็ทำโชว์ของตัวเองแล้วล่ะค่ะ
พี่เอาจานมาทำไมคะแล้วก็จะเก็บด้วย
ก็มาแบ่งกันทานข้าวสิครับผมได้เวลากินข้าวแล้ว
ต้องกินข้าวสิฮะ มัน
นี่ตะเกียบเลย
แล้วอาหารอยู่ไหนคะ
ของว่างไงลูกอาหารว่าง
เออ อาหารว่างนี่ไง
จะบ้าหรือไง
เออ
ถึงคราวที่น้องชาบูจะต้องทำภารกิจ
ครับผม
Mission Possible
ครับผม
จะโด เล่น Juggling Spinning Plate
อ่า
ไอตาจะกันแล้วมันเล่นไงเหรอคะไอตาจะกันแล้วมันเล่นไงเหรอคะ
แฮ่
เฮ้ย
อะ
จักกะลิงเออ
juggling จับตรงนี้ลูกเกือบจะถึงปลายเลยจากตรงนี้นะลูกนะ
ครับผม
จากนั้น
เออ
เอามาวางไว้บน
ขอบจาน
จานขอบจานแบบนี้นะลูกนะ
ขอบสายจานแบบนี้ค่ะ
คราวนี้ใช้ทั้งมือทั้งแขนทั้งข้อมือแล้วก็ทำการสะบัด
ครับผม
อ้าวอย่างนี้นะลูกนะ
เดี๋ยวดูพี่เดี่ยวทำก่อนก็ได้ฮะ
จากนั้น ค่อยๆหมุน
นี่
จึบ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 
นี่
เร็วขึ้นเร็วขึ้น เร็วขึ้น หมุนอย่างนี้นะลูกนะ
หมุนตรงข้อมือโอเคนั่นแหละค่ะ
หมุนเลยนะอันนี้เดี๋ยวหมุนเองนะ1 2 3เก่งมากอย่างนั้นแหละ
โอเคหลังจากนี้พี่ตัวจะพาน้องชาบูไปฝึกมายากลกันอยากเล่นมายากลเป็นไหมคะ
ไม่อยากไม่อยาก
อ้าวกลับดีกว่าเฮ้ยต้องอยาก
ร้อย
เออ
ต้องอยากสิลูก
ต้องอยากสิคะเออเดี๋ยวดูพี่ MGR จะสอนมายากลอะไรกันคะ
เดี๋ยวพี่จะสอนกลง่ายๆให้ชาบูไปเล่นนะคะมีของที่ต้องเตรียมครับอย่างแรกเลยคือไปยืมตังค์ป๊าป๊ามาตอนนี้พี่อาใช้
แบงกาโม
แบงก์กาโมพับแบงก์แบบนี้ พับแบบนี้ แล้วก็ วางไว้ ตรงนี้ ง่ายหรือยากคะ
ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
แต่ถ้าเกิดทำอย่างนี้ล่ะ
ยาก
ว้าว
ยาก ไม่มีลวดไม่มีแม่เหล็กไม่มีอะไรเลยสามารถ อึ๊บ อึ๊บชาบูลองทำตามดูค่ะ
ลองดูมีกาวไหมคะเออ
ลองเอานิ้วโป้งตั้งดูลองตั้งดูนิ้วโป้ง
ลองดูลองดูเอออุ้ย
อ้าวเห็น
เอออุ้ย
อ้าวเห็นไหมมันไม่ง่าย
เอ อ
สิ่งที่ชาบูต้องเตรียมก็คือเตรียมแบงค์อะไรก็ได้ แต่สิ่งที่หนูต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือ เหรียญ เมื่อกี้เห็นไหมว่าเหรียญใส่เข้าไปตอนไหนไม่เห็นเลยใช่ไหมคะวิธีการทำครับชาบู เอาเหรียญเนี่ยใส่ไว้ในมือลักษณะแบบนี้ ตอนยืมแบงค์คนดูมาเอาแบงค์นะคะสอดเข้าไปในนี้แบบนี้ฮึบ หลังจากนั้นครับพับมันครึ่งหนึ่ง พับอีกเสี้ยวหนึ่ง พับเพื่อให้เหรียญมันไม่หล่นออกจากแบงค์โอเคไหม และหลังจากนั้น ตั้งแบงค์บนนิ้วโป้งค่ะให้มันได้สมดุล แล้วก็ตั้งด้านนี้ พอด้านนี้มันสมดุลแล้วเราก็ปล่อย ข้างหนึ่ง เฮ้ย ให้ดูว่าข้างบนไม่มีลวดไม่มีกาวไม่มีอะไรเลยขยับได้อย่างนี้ด้วยตอนเราจะเอาแบงค์ให้คนอื่นตรวจสอบจับอย่างนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้นให้เหรียญมัน หล่นลงมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ยื่นแบงค์ให้เขา
ก็จะ
เขาก็ทำตามเราไม่ได้
คอยดูนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้แบงค์เนี่ยมันลอยให้ได้ ชิปนะ อย่างแรกเราก็ต้องพับก่อนนะคะ ชิป นี้ก็พับอีกครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ไม่มีลวด ไม่มีเหล็กอะไรเลย ขยับได้ด้วย สุดยอดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบู ได้มาฝึกงานที่ Zipper Circus ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า
สนุกมากเลยค่ะ
อุ้
แล้วนี่น้องชาบูชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดครับที่มาวันนี้
ย
หนูชอบ
อืม
ฐานที่ทำมายากลตรงนั้นนะคะ
อุ้ยอย่างนี้พี่เขาปลื้มแย่เลยนะเนี่ย
อ๋อมายากล ใช่มายากล Close Up วันนี้ได้เรียนรู้ไปเยอะเลยที
โอ
โอ
เดียว
้
้ย
อ้าวพี่ตัวตลกมาได้เลยครับ นี่
ว้าว
เห็นไหมว่าพี่เขาทำได้หลายแบบมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย
กระต่าย
แมวฮะ
แมว
แมว
หมา
อันนี้คือให้ชาบูหมดเลยเหรอคะเนี่ย
โอ้โห ดีใจไหมเอ่
ไม่ใช่
ย
ค่ะ
ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่าชอบ
แต่เราไม่ได้ให้เปล่าๆนะ
เรามีข้อแม่
พ่อแม่
อ๋อ มีข้อแม้
หลังจากเรียนรู้จากพวกเราไปแล้วไหมน้องชาบูต้องช่วยพวกเราโชว์ด้วย
แล้วต้องช่วยพี่เขาทำโชว์ด้วยโอเคเปล่า
โอเค
เออ
ครับก็นะฮะขออนุญาตประชา 4,000 แบบนี้
3,000 ก็พอ
นะ 3,000 อาจจะไม่ดัง 4,000 อาจจะดังก็ได้นะครับ Zipper Circus ของเราครับเป็นงานรวมตัวของนักแสดงที่ชื่นชอบแล้วก็มี passion มีความหลงไหล มีความรักในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นนักแสดงมายากลละครใบ้ตัวตลก juggling ทุกคนมารวมกันด้วยหัวใจที่อยากจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเราเปิดเพียงแค่เดือนละครั้งเท่านั้นครับและเรารับจำนวนจำเห่าด้วย
จำกัด
จำกัน
นะฮะกลัวลูกเดี๋ยวโดนกัดรับจำนวนจำกัดด้วยนะครับเพียงแค่30ที่นั่นเท่านั้น
ครับผม
ทุกคนจะได้เป็น VIP เป็น very very important person สำหรับพวกเราอยากจะให้ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่
ค่ะ
ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกมาร่วมสนุกกับพวกเรา Zipper
เชิญครับ
Circus ครับผม
โอ้สุดยอดเลยเชื่อว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ดูรายการของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่น่าจะอยากพาน้องๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมที่บอกว่ามีเดือนละครั้งแน่นอนติดต่อมาได้ที่ไหนคะ
@ครับ Zipper Circus นะฮะทาง LINE Official ของเราได้เลยนะครับหรือว่าทางสื่อโซเชียลต่างๆ ทาง TikTok IG Facebook YouTube
ตบ
นะฮะก็สามารถติดตามพวกเราได้เลย Zipper Circus เว็บไซต์ด้วยแต่ว่า
ครับ ครับผม
ช่วงเวลาที่ทุกคนลอยคอ
รอคอย เนี่ยเริ่มเป็นทีม circus แล้ว
High five
เออ
เยี่ยมมากๆเลย
ครับผม
นั่นก็คือการแสดงสุดพิเศษ
ครับผม
เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของค่ำคืนวันนี้ในการที่จะแสดงนั่นก็คือการแสดงของ ชาบู
และตอนนี้ชาบูก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ ที่จะก้าวขึ้นเวทีในฐานะศิลปินตัวตลกตัวน้อยของ Zipper Circus
นี่นะคะหนูมีเชือกพิเศษที่ล่องหนเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูจะมีเชือกไม่มีอะไรเลย ดูนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะทำให้แบงค์ลอยได้นะคะ
การเป็นอาชีพตัวตลกสอนให้เราได้รู้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ แต่อยู่ที่การกล้าที่จะสร้างความสุขให้คนอื่น แม้เรายังไม่สมบูรณ์แบบค่ะ
เพื่อนๆเห็นบ้านสีแดงๆอย่างนี้ เพื่อนๆนึกถึงตัวการ์ตูนอะไรครับ มันคือสโนปี้
ใช่แล้วค่ะเพราะวันนี้พวกเราสองคนพาเพื่อนๆมากันที่งาน How do you do Snoopy นั่นเอง